วันนี้ Nitto Racing Performance ครับห่างหายไป 7 เดือน เราพากลับมาพีระใหม่มาแอบดู พวกนักแข่งจะซ้อมกันครับเซียนคันเร่งกันเหลือเกิน 7 เดือนเนี่ยครับ วันนี้มาดูพี่เก่งวริศอ่อนระยับพี่โอ๊ตอู่จูนบายโอ๊ตป๊อปอู่นหยินนะครับป๊อป86อะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เขาเป็นไงมั่ง
เป็นไงพี่ลงสนามในรอบกี่เดือนเนี่ย
เกือบครึ่งปี
ครึ่งปี
ใช่ป่าวะ
เออน่าจะครึ่งปีตั้งแต่เมษา
มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา7เกือบ7 เดือน ต้องนับว่าเกือบ7 เดือนก็คือครึ่งปีแหละ
ก็เติมถอด ครึ่งเติมนั้นลิตรหนึ่งเราเอามาอยู่แล้ว
พี่เขาขับต้องหลายรอบกูเหนื่อยพี่
มันเยอะ
วิ่งไปเรื่อย คือใจที่เลยต้องทันน่ะ ถ้าไม่ทันรอบนี้คือ
เจ้าของกำลังขับมันอยู่
พี่โอ๊ตคะวันนี้ซ้อมรถวันนี้เป็นไงบ้างพี่
ก็โอเคฮะก็รถวิ่งได้ดีขึ้นครับ วิ่งได้ดีขึ้นจากรอบก่อน
แสดงว่างานที่จะเกิดขึ้นพร้อมมาก
ก็ค่อนข้างพร้อมฮะครับผม
Nitto Header Turbo เร็ว แรง ไร้ขีดจำกัด